เมื่อ 10 ปีก่อน B-Day Concert ได้กลายเป็นคอนเสิร์ตที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นคอนเสิร์ตแห่งความทรงจำของใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ เพราะถือว่าเป็นคอนเสิร์ตอำลาค่ายเพลงอินดี้เล็ก ๆ ที่สร้างความแปลกใหม่อย่าง Bakery Music และยังเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราได้เห็น 3 หัวเรือใหญ่ของค่าย พี่สุกี้ พี่บอยโกสิยพงษ์และพี่สมเกียรติได้ร่วมงานกันอีกด้วย และในปีนี้ B-Day จะกลับมาเป็นที่ถูกกล่าวขานกันอีกครั้งหนึ่งกับสุกี้บอย SOMKIAT Present BDAY Dance Party ปาร์ตี้แดนซ์คอนเสิร์ตแห่งปีจาก 3 ตัวพ่อของวงการเพลง ที่จะกลับมาร่วมงานกันครั้งแรกในรอบ 10 ปีแหม3ตัวพ่อเบเกอรี่จะมาจัดปาร์ตี้แดนซ์แค่คิดก็มันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นความแปลกใหม่ของวงการเพลง เพราะพวกเขาจะพาเราเข้าสู่โลกแห่งปาร์ตี้ ให้ไปแดนซ์กันให้ยับ 4 ชั่วโมงเต็มแบบไม่มีหยุด ด้วยดนตรีสไตล์ตืดตืดป๊อป EDM ใครอยากผอมหน่อยแน่การันตีเลยค่ะว่ามางานนี้ผอมชัวร์
ถึงเวลาที่เราจะปาร์ตี้กันได้หรือยัง พร้อมที่จะมีความสุขไปด้วยกันไหม หน้าพร้อม ผมพร้อม เสื้อผ้าพร้อม น้ำหอมพร้อม คืนนี้เราจะมีความสุขกันให้สุดเหวี่ยงไปเลย
ซึ่งแกนนำในการแดนซ์ครั้งนี้ก็ได้แก่ศิลปินชื่อดังมากมาย เช่น พี่ป๊อต พี่บุรินทร์ พี่เบน พี่สแตม สองสาว Triumph Kingdom บูมบูมแคช และอีกเพียบ แหมคอนเสิร์ตจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ แถมยังเป็นยี่ห้อ B-Day ด้วย บุรีรมย์ก็ไม่พลาดที่จะไปบุกงานแถลงข่าว เพื่อเก็บบทสัมภาษณ์ของ 3 หัวเรือใหญ่ของคอนเสิร์ตมาฝากทุกๆคนแน่นอนค่ะ
คือพวกเราเองเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันแบบจริงๆจังๆมาเป็นเวลา10 11 ปีแล้วนะจนกระทั่งวันหนึ่งสุกี้โทรมาเรียกพวกเราว่าเฮ้ยมาทำโปรเจกต์ Monkey Disco Boy ด้วยกันนะฮะเริ่มจนจากนั้นก่อนแล้วพอทำ Monkey Disco Boy เสร็จสุกี้ก็บอกว่าเอ้ยเราทำคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันว่าเอองั้นเรามาทำคอนเสิร์ต B-Day ภาคต่อดีกว่านะฮะแต่ว่าจะเป็นภาคที่ เฉลิมฉลองการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งของพวกเราโดยการที่เฉลิมฉลองโดยการเต้นนะครับผม
LED ประเทศนี้มีเท่าไหร่เรารวบรวมมาเกือบหมดนะครับงานนี้ <laughs> คือมันทำกันทั้งทีก็อยากทำให้มันดีอะครับ แล้วบังเอิญเราใช้คำว่า B-Day คนคาดหวังเยอะ เราก็ต้องทำให้มัน ต้องกล้าครับต้องกล้าทำครับคอนเสิร์ตนะครับ 19 มิถุนายน
เออ
นะครับที่ Royal Paragon Hall นะครับ 4 กรกฎานะครับ ที่เชียงใหม่ Hall นะครับ ซื้อบัตรได้วันนี้เลยครับที่ Thai Ticket Major นะครับ แล้วก็ผมการันตีว่าใครไม่มาจะเสียดาย
เพราะเธอสูงเกินจะไป และเธอก็ไม่สนใจในคนข้างล่างที่เขาเฝ้ามองอยู่ถึงแม้ไม่เคยมีความหวัง